หลงฉวนนะฮะ เขามีบริการให้พาย Sup Board ฟรีนะฮะ เราจะไปที่ ลิ่นถิ่นนะฮะ
แต่ตั้มน่าจะ
น้ำพุร้อน เดี๋ยวลองไปดูว่าแช่ขา ได้แช่ไหม
อยู่ด้วยหนู เนี่ย
ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับคู่แรกปึ๊บ
หนูไป หนูมากับป๊าป๊า
ไปไหนแล้วนะ ไปไหนมันไปตามน้ำอยู่แล้วแหละ เอาไปตาอาม่านะ
หนูกลัว
อะไรตัวเองก็เล่นที่บ้านมาดิ
นู่นอากง กงอยู่นู่น กงถ่ายอยู่ตรงที่
กงถ่ายวิดีโออยู่ ไปแล้วครับอาม่าไปแล้วนะ
มีคนส่งน่ารัก
เดี๋ยวไป อยู่กลางๆแล้วก็โดดลงเลยสละบอร์ดให้พี่ไข่พายคนเดียว
โอเค นะวันนี้เรามาพาย Sup Board กันที่
อย่าลืมพายนะ
แม่น้ำแคว อันนี้แควแควอะไร แควน้อย อ่า แควน้อยนะ มาแล้ว อ่ะ ลูกสาวมาแล้วปึ๊บ ลงลำนี้ นี่
เหยียบขึ้นหน้ามานิดนึงค่ะ
อ่า อย่าแค่อย่าดิ้นนะ อย่าดิ้นนะ นั่งไปเรื่อยๆเฉยๆ เอามาแล้วนี่นะครับ กลุ่มสว หันหน้ามาหน่อย โอ้โห วันนี้ ต้องพายไปถึงกรุงเทพให้ได้นะครับ วันนี้
เอาพายไว้ฝั่งนู้นครับแล้วก็
ขึ้นที่ลิ่นถิ่นก่อนนะฮะจะเขาบอกว่าจะได้แช่น้ำร้อนนะครับ ดูว่า เป็นไงนะ วู้
จับอย่างนี้ครับ
อ่าตอนนี้เราก็พายกันตามสบายนะครับ เพราะว่า น้ำมันนิ่งมากนะฮะคือเหมือนเขื่อนหยุดปล่อยน้ำแล้ว ตอนนี้นะฮะ โอ้นะลูกสาวนั่งหน้านะครับ ตอนนี้ก็ข้างหน้าก็เป็นสวโอเค เดี๋ยวพายเร่งให้ค่ะ โอ้โห
รอแป๊บนึงนะคะ ไปใกล้ๆมามีไปใกล้ๆสิ
เห็นมามีไหม เห็นมามีไหม
อยู่กลางแม่น้ำแควน้อยแล้วก็ตอนนี้นะคะ แม่หนูยืนเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็เป็นไกด์ที่นำทางเรานะครับ คนข้างหน้าที่เป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่นี่นะฮะ อ่า ไม่รู้จะพาไปไหนนะครับ
ไม่แม่
คนนี้ สู้ทุกงานนะคนนี้คือใครนิวเคลียร์
อาม่า
อาม่าโอ้โห เขาไปเรื่อย นี่นะครับ ก็เส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับ สองกิโล ก็ กล้ามขึ้นเหมือนได้ burn เหมือนได้
หยุดอะไร
burn นะ
ก่อนนะคะ
ป๊าป๊าบอกว่าห้ามให้น้ำนิ่ง เพราะว่าถ้าเกิดน้ำนิ่งอ่ะจระเข้มันจะมาไม่รู้จริงหรือเปล่านั่นนั่นตรงนู้นนะคะ
เหรอ
น้ำนิ่งหมดแล้วค่ะป๊าป๊าพายเร็วๆดิเดี๋ยวน้ำมันนิ่ง
ว้าว คนนี้นะครับ ประสบการณ์ เต็มล้นเหลือประสบการณ์ล้นเหลือนะคนนี้
เอายืดเมื่อกี้ลืมบอกยืดยืดไม้พายได้ครับ
ยืดไม้พายได้ค่ะ
เวลายืนเวลายืนให้ยืด
คนนี้ผ่านมาตรงนี้นะครับ เราก็มาล่องแม่น้ำกันวันนี้นะฮะ
ไฮไฟหน่อยค่ะ
อ่าดูนะ เหลือระยะทางอีกน่าจะสักประมาณสักกิโลครึ่งนะครับแม่น้ำนี้ แควน้อยนะฮะ เราก็ล่องกันมาไกลพอสมควรนิดนึงนะแต่ก็ต้องไปอีกนะครับเราลงแพที่หลงฉวนนะครับแพพักรีสอร์ทสไตล์จีนนะฮะ ฟรีนะครับแล้วก็ มานี่มีไกด์มาด้วยดีมากๆนะครับใครอยากจะมานี่แนะนำเลยนะฮะห้องก็ดีที่พักก็ดีอัธยาศัยดีทุกอย่างดีหมดนะฮะ สุดยอดจริงๆขอตามไปก่อนนะไปกันไกลละ บึดครับบึดครับบึดจ้ำบึดครับไปเลยครับ นะ
กำลังพายเรืออยู่ในแม่น้ำแควน้อยค่ะ
นะ ตรงนี้ก็
ไปลิ่นถิ่นไปน้ำตกพุน้ำพุร้อนลิ่นถิ่นค่ะ
จุดนี้ก็น่าจะประมาณห้าเมตรได้นะความลึกนะ
เหรอ จะถึงหรือยังคะ
อ่า
น้ำพุร้อนลิ่น
น่าจะอีกกิโลหนึ่ง
ฮะอีกกิโล
น่าจะอีกกิโลหนึ่ง
เหรอ
เนี่ยเราต้องมา มาสองกิโลนะครับอ่าสองกิโล
แล้วเราต้องไปสั่ง
ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วแหละ อ่ะอันนี้เราก็ไปกันเป็นแพนะเพราะว่า น้ำมันแรงนะตรงนี้ ไปเป็นแพเราจะไม่ล้มนะครับโอ้โห
อ๋อค่ะ
แพจริงนะครับ ไปแล้วเข้าพุ่มแล้วเข้าพุ่มแล้วนิวเคลียร์คอยดันออกไปด้วย พุ่มไม้พุ่มไม้
จริงเลย
พุ่มไม้พุ่มไม้
ยอดเลยนิวเคลียร์เนี่ย
ไว้ผ่านแล้วผ่านแล้ว เอาผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้โหผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านพุ่มไม้โอ้โห
แล้วนิว
เอ๊ะรอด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 
รอดแล้วค่ะ
ปล่อยเลยครับ
เย้
อ้าวของใครนิวเคลียร์มีคนมาอาบน้ำแถวนี้ หยิบไหม
หยิบ
ทิ้งเรี่ยราดเลย มาแล้วนะครับอันนี้ก็เขาโชว์ skill นะโชว์ skill ว่าเขายืนได้ยืนได้นะครับไป โอ้มีตกปลาด้วยชิลสดๆนะครับ อย่าไปโดนเบ็ดเขา
เออหนูรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย หนู หนูรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย If the world was ending, I wanna be next to you.
If the party was over, now time on earth was through.
Was through. Down in a smile. If the world was ending, I'd wanna be next.
Me next to you.
แล้วก็จะมีอันนี้ เรา
อ่ะตอนนี้เราถึงแล้วนะครับที่ลิ่นถิ่นนะฮะตอนนี้ก็ลงมายืนได้เลยนะครับอ่า
เออป๊าป๊าป๊าช่วยหนูลงป๊าช่วยหนูลงหน่อย
ขาก็ กำลังดีมากอ้าวลงเลยค่ะ
กลัว
ยืนไม่ไม่ใส่รองเท้าก่อนค่ะอ่ะขึ้นมาก่อนเคลียร์ ขึ้นมาแล้วก็ใส่รองเท้าก่อน อ่าใส่รองเท้าใส่ใส่รัดส้นเลยนะ
ทำไมต้องใส่
ใส่รัดส้นเลยนะ
ทำไมต้องใส่ละส้นด้วย
อ่ะอันนี้ก็ถึงแล้วนะครับลิ่นถิ่น
ป๊า
เราลงน้ำกันได้นะครับโอ้
หนูยืนได้แล้วค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะเว้ เอา Sup Board เข้าเข้าฝั่งก่อนนะ
น้ำมันแรงมาก
โอ้โห ถึงไหมยืนถึงไหม ยืนถึงไหม จมไหมนะจมไหมนะ <laughs> จมไหมนะ
จะจมอยู่เลย
จมไหมนะเอากอบอร์ดไป กอบอร์ดไว้ถ้าจมอ่ะเออ
หนูกลัว
เออกอไว้กอไว้กอไว้ อ่ะ เออน่ะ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 โอ
นี่ไงยืนไม่ถึงแล้ว
้ โอ้ยลึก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 เออลึกไหม โอ้หนูยืนไม่ถึงตรงเนี้ย
ไม่ใช่
น้อง ได้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดนะเราจะมาดูว่า ใต้น้ำมีอะไรอยู่ค่ะ
ร้อนหลังมากจากสมุนไพรของพี่ทักษิณนะสุดยอดมาก
แนะนำว่าให้นำหลังมาเพิ่มความร้อนตรงนี้ได้นะคะ
โอ้ อ๋อ
บริเวณด้านหลัง
เดี๋ยวหลุดออกไปมาข้างในมาข้างในเดี๋ยวหลุดออกไป
หลุดจากป๊าป๊าไง
นี่
เออ
ป๊าป๊าหลุดทีนะ
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เขาทำท่อดูดน้ำร้อนเข้าไปข้างในนี่แต่ข้างบนนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยขึ้นไปยืนทำอะไร
ก็เป็นเขตน้ำร้อนนะครับเขตน้ำร้อน อ๋อบุบ่อเป็นตาเป็นตาน้ำร้อนตาน้ำร้อน นี่ก็เป็นตาน้ำร้อนอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ ลงจาก Sup Board มานะแล้วก็มาขึ้นกันที่น้ำพุร้อนลิ่นถิ่นนะ ระยะทางน่าจะประมาณสักสองกิโลได้นะครับแต่ก็พายแล้วก็เพลินๆนะมาเรื่อยๆไม่เหนื่อยสวพายได้นะครับ สบายนะ สบกับ Sup Board นะน้ำก็มีตั้งแต่แบบ สามสิบเซนสามสิบเซนยันห้าเมตรอ่ะฮะ มีทั้งตื้นและลึกนะครับอันนี้ก็น้ำพุร้อนนะฮะ เฮ้ยบรรยากาศดีใช้ได้เลย work นะฮะ
ฟ้าไปแช่กันหนูร้อนตัวเรียบร้อยแล้ว
ไปแช่ไหม
ไปแช่ได้
อ่ะความรู้สึกเป็นไง
ความรู้สึกอ่ะก็ดี
ดีคือร้อนดี
ดี ร้อนสบายเหมือนออนเซ็นตรงนี้สี่สิบสององศานะคะ
อ่า น้ำพุร้อนลิ่นถิ่นนะครับบวกกับ
ใช่ค่ะ
บาล์มสมุนไพรของพี่ทักษิณนะเป็นไงครับ
บามทักษิณสมุนไพร ค่ะสุกแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> แต่
ไหลไหมเลย
ไหลตอนนี้น่าน่าจะเปื่อยละ
นะ เฮ้ยแต่แต่บาล์มเขาดีจริงๆนะเพราะว่าเวลายิ่งออกกำลังกายยิ่งออกแรงอ่ะมันยิ่งร้อน
อยู่นานมาก
ยิ่งร้อน
ใช่
คือแบบเฮ้ย
มันฟิน
ทำได้ไงอ่ะเออ โอ้โหเนี่ยบรรยากาศน้ำพุร้อน
เดี๋ยวเขาให้รีแลกซ์นะ
อ่านะครับ
เอาลงมายืนตรงนี้ไหม
ตัวเล็กโอ้โหตัวเล็กก็แช่ด้วยโอ้โห
อ่ะหนูลงมายืนตรงนี้สิคะ ไม่ไม่ลึกมาก
รักษาแผลหรือเปล่าเนี่ยมารักษาแผลหรือเปล่า
ใช่
เอาไหมลองจุ่มไปไหมเผื่อแผลจะหาย
มามายืนตรงนี้แค่นี้เองเดียว
อย่าอย่าพึ่งไม่เอามันร้อน
เดี๋ยว
คาน่าไม่บอกหนูว่าให้เอาแว่นมาล่ะ
โอ้โหเอาได้เล่นน้ำเฉย นี่มันคือน้ำของน้ำพุ
ถ้าเรายังไม่ได้บอกว่าคือน้ำธรรมดาเขาน่าจะงงแบบฮะทำแบบนั้นในน้ำพุร้อนได้ด้วยเหรอหรือแบบและตอนและตอนดีเอ็นเราก็บอกว่าอ๋อนี่เหรอนี่มันเป็นน้ำธรรมดาของรีสอร์ทค่ะ
สวย สวย